การดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณและฤทธิเดชนะคะ โอเค ประโยชน์ของการใคร่ครวญพระวจนะนะคะ การใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า เป็นหนึ่งในคำแนะนำที่สำคัญที่สุดนะคะที่ผมจะสามารถให้กับคุณได้ เพื่อคุณจะสามารถปลดปล่อยข้อลึกลับของพระเจ้าผ่านการอธิษฐานในพระวิญญาณได้ ในชีวิตที่ดำเนินไปกับพระเจ้ากว่า ยี่สิบห้า ปีของผม ที่ได้บากบั่นในการอธิษฐานภาษาแปลกๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และผมก็ได้เก็บเกี่ยวผลบำเหน็จอย่างมากมาย และประโยชน์สูงสุดที่ผมได้รับนั่นก็คือ การใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในขณะที่ผม อธิษฐานนะคะ การใคร่ครวญคืออะไร การใคร่ครวญคือ กระบวนการทำให้พระวจนะของพระเจ้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ และเมื่อคุณใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำคำแนะนำของพระเจ้าที่อยู่ในรูปของพระวจนะแล้วนำมาสร้างขึ้นใหม่ ภายในจิตวิญญาณของคุณ เพื่อให้มันกลายเป็นความเข้าใจ สติปัญญาและ คำปรึกษาของคุณเอง การใคร่ครวญสามารถนำพาคุณจากการเพียงแค่รู้พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง ไปถึงจุดที่ว่า คุณมีพระวจนะเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระวจนะนั้นไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคุณ แต่มันได้ปลูกขึ้นมาในหัวใจของคุณ คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของพระวจนะนั้นด้วยนะคะเหมือนกับ เราใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วมันเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ การใคร่ครวญพระวจนะและการอธิษฐานภาษาแปลกๆ ผมจะให้คำแนะนำที่สามารถปฏิบัติได้จริง เกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องทำ ถ้าหากคุณมีเพียงเวลาเพียงแค่สามชั่วโมงที่จะใช้เวลากับพระเจ้า แต่นั่นไม่ได้ทำให้ความจริงที่ว่ายิ่งคุณอธิษฐานภาษาแปลกๆมากเท่าไหร่ ช่องว่างที่พระเจ้าจะใช้สื่อสารข้อลึกลับของพระองค์กับคุณ ก็จะยิ่งปลอดโปร่งและชัดเจนมากยิ่งขึ้นเท่านั้น มันเป็นประโยชน์นิรันดร์ที่คุณจะได้รับจากการที่คุณอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างมาก เป็นการเสริมสร้างตัวคุณขึ้นมาบนความเชื่อที่บริสุทธิ์อย่างยิ่ง เมื่อคุณอธิษฐานภาษาแปลกๆ พระองค์ผู้ทรงเป็นครูแห่งธรรมชาติใหม่ของคุณ จะใช้ภาษาที่เหนือธรรมชาติ ที่พระองค์ทรงนำมาจากสวรรค์ เพื่อเริ่มต้นกระบวนการการอธิบายสิ่งต่างๆ ให้กระจ่างชัดขึ้นภายในจิตใจของคุณ เหมือนที่วันนี้ที่ข้าพเจ้าเทศนานะคะว่า เป็นเหมือนกับการที่เราไปคุยกับประธานประธานาธิบดีอะค่ะ การพูดด้วยภาษามนุษย์ก็เหมือนกับเราคุยกับท่าน บนบนความเป็นมนุษย์ของเรานะคะคุยเรื่องพื้นฐานทั่วไปแต่เมื่อท่านประธานาธิบดีคุยกับเรานะคะท่านก็ต้องลดตัวลงมาในการที่จะมาคุยกับคนระดับเดียวกับเราก็เหมือนกับพระเจ้านะคะพระองค์ก็ลดระดับลงมานะคะเพื่อสนทนาในบทสนทนาที่อยู่ระดับเดียวกันกับพระองค์นะคะภาษาที่อยู่ในภายในคุณนั้นไม่ได้มีแค่ข้อลึกลับแห่งแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณเท่านั้นแต่ยังมีความเข้าใจในพระวจนะทั้งสิ้นอีกด้วยดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดำรงอยู่ด้วยความหวัง ว่าคุณจะยอมอุทิศตนเองในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าเมื่อคุณทำอย่างนั้นคุณจะทำให้ภารกิจของพระองค์ในการประทานความเข้าใจแก่คุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นอีกเยอะเลย ผมคิดว่าการที่ความคิดของผมไม่ได้ประโยชน์อะไรในระหว่างที่ผมใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงในการอธิษฐานภาษาแปลกๆกลับเป็นพระพรเสียอีกเพราะอะไรเพราะว่าผมเรียนรู้ที่ใช้ความคิดของผมกับพระวจนะในขณะที่จิตวิญญาณของผมนั้นกำลังอธิษฐานอยู่ มันกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติสำหรับผม เมื่อผมนั่งลงอธิษฐานภาษาแปลกๆผมก็หยิบพระคัมภีร์ของผมมาด้วยและผมก็เริ่มต้นอ่าน สิ่งที่ผมชอบทำมากที่สุดก็คือการอ่านหนังสือพระธรรมอย่างเช่นกาลาเทียเอเฟซัสและฟิลิปปีซ้ำไปซ้ำมาในขณะที่ผมอธิษฐานภาษาแปลกๆเป็นชั่วโมงบ่อยครั้งที่ผมจะนั่งบนเก้าอี้หรือนอนบนพื้นและอธิษฐานเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจากนั้นผมก็วางพระคัมภีร์เอาไว้ ที่ง่ายๆต่อการหยิบและเริ่มเดินไปมา รอบๆห้องพร้อมกับอธิษฐาน ผมอธิษฐานสักครู่หนึ่งจิตวิญญาณของผม จะคอยฟังเผื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องการตรัสบางอย่างกับบางสิ่งกับผม ผ่านทางช่องทางการสื่อสารนั้นเมื่อนั้นผมก็จะกลับไปเอาพระคัมภีร์และอ่านพระธรรมตลอดทั้งเล่ม อีกครั้งหนึ่งโดยที่ยังคงอธิษฐานภาษาแปลกๆไปด้วย ผมดีใจที่ความคิดและจิตวิญญาณของผมสามารถรับจากพระเจ้าได้ในเวลาเดียวกัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเอาความรู้ที่ผมสั่งสมอยู่ในความคิด ผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและพระองค์ก็ทรงใช้ความรู้นั้นเข้ามาในกระบวนการในการขั้นควรทั้งใคร่ครวญทั้งวัน นี่เป็นต้นกำเนิดของความรู้จากการเปิดเผยสำแดงที่ผมได้รับสิทธิ์เป็นส่วนใหญ่ นะคะ วันนี้นะคะการใคร่ครวญพระวจนะในขณะอธิษฐานไม่ใช่เรื่องใหม่หรือแปลกสำหรับผมลองคิดกลับไปย้อนกลับไปถึงเหล่าอัครทูตในยุคก่อนในพระธรรมกิจการบทที่สองเหล่าอัครทูตนั้นประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเพนเทคอสต์จากนั้นกิจการ หกพวกเขาก็ต้องเผชิญกับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารแบ่งปันจัดสรรอาหารระหว่างผู้เชื่ออย่างเท่าเทียม พวกอัครทูตกล่าวว่าซึ่งเราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้ามัวไปแจกอาหารก็หาควรไม่เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเลือกเจ็ดคนในหมู่พวกท่านที่มีชื่อเสียงดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญาเราจะตั้งเขาไว้ในการดูแลการงานนี้ ฝ่ายพวกเราจะขมักเขม้นอธิษฐานและสั่งสอนพระวจนะเสมอไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันนะพี่น้อง อันนี้อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่หกข้อสองถึงสี่นะคะ วันนี้พี่น้องเห็นไหมคะว่า เมื่อมาถึงจุดหนึ่งเมื่อคริสตจักรใหญ่ขึ้นนะ พระเจ้าก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนงานต่างๆให้เหมาะสมกับของประทานตลาดและความสามารถของแต่ละคนนะพี่น้อง แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องคะ วันนี้ข่าวดีก็คือ พี่น้องเราสามารถใคร่ครวญพระวจนะไปได้ด้วยนะคะ ในการที่เราอธิษฐานภาษาพระวิญญาณ ชีวิตของเราคุยกับพระเจ้า ความคิดของเรานะคะ อ่านพระวจนะของพระองค์นะคะ ก็นี่แหละค่ะ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พระเจ้าสามารถเชื่อมโยงกับพี่น้องได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ